สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ ก็วันนี้ผมไม่ได้มา cast เกมนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับงานออนไลน์สักหน่อยนะฮะ ว่างานออนไลน์เป็นยังไงฮะ ตามที่สัญญากันไว้ในแฟนเพจวันนั้นว่า ผมนั้นได้ไปสัมผัสมาแล้ว ได้ไปลองมาแล้วว่างานออนไลน์เนี่ยเป็นยังไง พวกผมไม่เคยรู้มาก่อน เนี่ยก็ภาพหลังที่คุณเห็นนะฮะ ตามอินเทอร์เน็ตนะฮะ รายได้เสริม part time full time อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ รายได้เดือนละ10,000กว่า ผมก็เฮ้ยอะไรวะทำไมงานบ้าอะไรเงินมันได้ยินเงินเยอะขนาดนี้ ใครเห็นเงินขนาดนี้มีใครบ้างครับที่ไม่อยากทำงานนะ ผมก็ยังอยากทำเลยเฮ้ยงานอะไรวะอีกอย่างมันคือว่าที่ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัวนะฮะอย่างน้อยเราก็ได้ทำงานนะ ผมก็ไม่รู้ว่างานอะไรนั้น ก็ติดต่อไปตอนนั้น ฮัลโหลครับว่าไงครับอะไรประมาณนี้ก็งานนี้ เกี่ยวกับอะไรครับก็จะบอกโฆษณา แต่ผมบอกว่าอายุยังไม่ถึง18นะครับว่าอ๋อทำไม่ได้ครับ เฮ้ยผมก็เอ้าอะไรวะอายุถึง18ทำไมทำไม่ได้วะ บอกงั้นไม่เป็นไรผมก็ไม่ทำแล้วสักแป๊บหนึ่งไม่กี่เดือนต่อมาฮะก็มีเพื่อนมาชวนไปทำเฮ้ยเนี่ยไปทำด้วยกันบ้างงานออนไลน์พาร์ทไทม์ได้เดือนละ10,000กว่าบอกโอ้ทำไม่ได้หรอกอายุกูยังไม่ถึง18ทำได้ไงล่ะ มันบอกว่าไม่เป็นไรบริษัทเนี้ยเขาไม่จำกัดอายุบอกเฮ้ยจริงเหรอใช่เขาบอกเขามี24ปีขึ้นไปก็ทำได้แล้วอ้าวงั้นก็สบายกูเด้ นั้นผมก็เลยไปทำเลยงาน ออนไลน์ ผมก็เลยไปทำ แต่ ผมก็ถามว่าแล้วมันทำลักษณะยังไงฮะมันก็บอกว่าเนี่ยงานเนี้ยนะ มันเป็นงานเกี่ยวกับโพสเว็บไซต์โปรโมทโฆษณา อะไรต่างๆเนี่ยเกิดการโฆษณาให้ทางบริษัทผมก็อ๋องั้นก็สบายฮะไม่ยากโอเคงั้นเดี๋ยวผมตกลงทำแล้ว ตกลงทำเลยก็แล้วกันบอกว่าแต่เดี๋ยวฮะคือว่าผมอะต้องไปอบรมก่อน ไปอบรมเกี่ยวกับวิธีการทำงานต่างๆก่อนว่าทำยังไงยังไงฮะ บอกโอเคได้งั้นแต่ก่อนที่จะไปอบรมเนี่ยคือว่าเราต้องไปทางบริษัทเขาก่อนนะครับแล้วเราก็ไปจ่ายเงินค่าสมัครของผมเนี่ยจ่ายค่าสมัครไป300บาท เสียค่าสมัครไป300บาทโอเคงั้นผมก็จ่ายไปฮะเพื่อจะไปสมัครทำงานและหลังจากวันนั้นมาผมก็ต้องไป ทำ แบบว่าอบรมฮะอบรมเกี่ยวกับงานต่างๆว่าสอนยังไงยังไงวันแรกมันก็พูดอยู่ครับว่างานเราเนี่ยฮะทำอย่างนี้ฮะเกี่ยวโฆษณาอย่างนี้โพสตรงนั้นโพสตรงนี้ผมก็โอเคได้ สักแป๊บนึง วันต่อมา มันบิดไปหมดเลยครับท่านผู้ชมมันบิด ไปอย่างมากมันบิดจาก ที่ว่าบอกเอ้าไหนแค่มาโพสเว็บไซต์มันได้ให้เราไปทำธุรกิจขายตรงกับมัน อะไรวะธุรกิจขายตรงเราไม่ซีเรียสเท่าไหร่แต่คือว่าเราต้องมีเงินเปิดแต้มกับพวกมันอะ อย่างน้อยอ่ะอย่างต่ำนะครับบริษัทนี้ 6,000 บาท และเด็กอายุที่ไม่ถึง18นะฮะเข้าไปกี่คน วันหนึ่งอ่ะโดนล่อเข้าไปกี่คนฮะ งั้นเดี๋ยวผมจะพูดอย่างอื่นก่อนก็แล้วกันเนี่ยทางเนี้ยผมก็งงเอ้า แล้วไหนวันนั้นบอกว่าแค่โฆษณาไงแค่โพสเว็บไซต์โปรโมทนู่นโปรโมทนี่ไม่ใช่เหรอแล้วตรงนี้ผมจำได้แล้วทำไมวันต่อมา คุณให้มา ทำงานเกี่ยวกับขายตรงนี้อันนี้ผมไม่ได้พูดเขานะนี่ผมคิดในใจนะ ผมก็ไม่รู้แต่เขาก็จะพูดแบบโอ้อวดตรงนู้นตรงนี้ว่าเฮ้ยเนี่ยทำงานเนี้ยแล้วได้เงินดีนะ แต่ว่าได้เงินดีได้รถเขาก็จะเอาเงินมาล่อทำนองว่าเอาเงินมาล่อแล้วก็เอารถโฟลลี่มาบอกว่าเนี่ยพี่ทำมาแล้วครับพี่ประสบความสำเร็จแล้วก็จะเอาคนที่แบบว่า speaker นะฮะคนพูดนี่แหละมาบอกว่าเนี่ยนะพี่ทำงานตรงนี้มาแล้วพี่ได้ประสบผลสำเร็จตรงนั้นตรงนี้พี่มีรถมีบ้านเขาก็จะมาพูดมาบอกแล้วไม่ใช่คนเดียวครับ10 กว่าคนฮะขึ้นมาบนเวทีแล้วก็มาพูดแล้วผมก็นั่งฟัง แล้วก็โอ้โหเฮ้ยมึงรวยจริงขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมึงได้เงินเยอะขนาดนี้วะ มันก็เอ้ยรู้สึกว่าสนใจแล้วผมก็เลย เฮ้ยมันก็น่าลองว่ะ แต่ว่าเงินอะ มันมี3ตำแหน่งครับ 6,000 แล้วก็ 10,000 ขั้นที่2นี่คือว่าหมื่นเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจฮะแต่ขั้นที่3นี่ตำแหน่ง diamond น่ะ 30,000 บาท 30,000 บาทนะฮะ แล้วคิดดูอ่ะเด็กอายุไม่ถึง18เยาวชนธรรมดาฮะจะเอาเงินที่ไหน 30,000 บาทไปลงตำแหน่งกับมัน มันบอกว่า เนี่ยครับถ้าน้องลงตำแหน่ง diamond ผมจะพูดงี้ดีกว่าจะมีตำแหน่งที่1 2 3ตำแหน่งที่1ก็คือตำแหน่ง Silver ตำแหน่งที่2คือ Gold ตำแหน่งที่3คือ diamond นี่คือตำแหน่งสูงสุดเลยฮะ เดี๋ยวแต่ตรงงฮะก็เรียกตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ก็ตำแหน่งที่3แล้วกันนะฮะ ตำแหน่งที่1นี่คือต้องลงเอาเงินไปลงทุนประมาณ 6,000 บาทเราอาจจะได้สินค้ามาแค่อย่างเดียว แล้วแต้มมันก็ยังต่ำ คือว่าถ้าเรายิ่งลงเงินเยอะได้เท่าไหร่มันยิ่งมีผลกระทบต่อกำไรที่เราจะได้มามากเท่านั้นนะฮะ แล้ว ก็จะมีตำแหน่งที่1 6,000 บาทตำแหน่งที่2นี่รู้สึกก็จะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ยฮะส่วนตำแหน่งที่3นี่ diamond นะฮะ ตำแหน่งที่3จะได้เราต้องเอาเงินเนี่ยไปลงทุนกับมันเนี่ย 30,000 บาทแล้วคิดดูนะฮะ เยาวชนน่ะมันจะเงินมาจากไหน 30,000 บาทเด็กยังศึกษาอยู่ แน่นอนฮะคุณพ่อคุณแม่จริงไหมคุณพ่อคุณแม่แล้วถามถ้าเราไปขอคุณพ่อคุณแม่เนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะให้เราหรือเปล่า ไม่ให้แน่นอนฮะ 30,000 บาทไปลงทุนบ้าบออะไร แต่รู้ไหมบริษัทนี้มันพูดกับผมว่าอะไร น้อง น้องอย่าไปบอกพ่อแม่สิครับ น้องก็บอกว่าเตะโน้ตบุ๊กเพื่อนพัง ทำของ iPhone เพื่อนหายงี้ก็ได้แล้วก็ให้พ่อแม่เงินมาใช้นั่น ดูมันสอนเด็กนะครับ มันสอนเด็กอย่างนี้ได้ไง ผมก็ไม่เข้าใจเฮ้ยทำไม อะไรวะมึงสอนเด็กอย่างนี้เลยเหรอ ทำไมมันทำได้ขนาดนี้อ่ะคือว่าเพื่อเงินน่ะ ผมก็ ไงวะแต่คือว่าแต่ในใจผมก็อยากทำนะคือว่ามันมีรายได้ผมคิดว่ารายได้เนี้ยมันสูงมากรายได้ตรงเนี้ย ผมก็เอาไงดีวะตอนนั้นใจผมลังเลมากเลยจะทำดีไม่ทำดี ตอนนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ยถ้าผมทำเนี่ย ถึงผมจะโดนหลอกแต่ก็จริงแต่ผมคือหนึ่งผมได้ประสบการณ์ และประสบการณ์ที่ผมเอามาเปียแชร์ให้พวกคนรู้ คุณจะได้รู้ไงฮะว่างานออนไลน์เป็นไงเพราะมีใครครับเคยไปทดลองแล้วออกมาพูดอย่างนี้ความจริงผมก็กะจะไม่ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาหรอก เพราะว่าผมไม่ได้เจตนาที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมาอยู่แล้วเพราะว่า ผมเอาเวลาไปเล่นเกมผมดีกว่าแต่ว่าผมเห็นเนี่ยผมทนไม่ไหวรู้สึกว่ามันเยอะเหลือเกินผมก็เลยมาพูด เนี่ย ต่อนะฮะแล้วก็ มันก็บอกว่าให้ไปหลอกเงินคุณพ่อคุณแม่มาว่าไปเตะโน้ตบุ๊กเพื่อนพัง iPhone เพื่อนหายทำหายเองขอเงิน 30,000 ไปชดใช้เพื่อนหน่อยอะไรทำนองนี้ แล้วผมก็เอ้าพี่ผมโกหกไม่เก่งหรอกครับ บอกว่าน้องน้องลองหรือยังถ้าน้องยังไม่ลองน้องอย่าเพิ่งตัดสินใจตัวเองอย่าเพิ่งดูถูกตัวเอง มันพูดอย่างนี้ผมไม่ไหวแล้วผมก็เลย หาเอ้ยจะทำนี้ผมก็ไม่อยากทำแต่คือโอเคประสบการณ์นะเราได้ประสบการณ์เราจะได้รู้ไงว่าการโดนหลอกเป็นยังไงเราจะได้มาพูดบอกทุกคนได้ในฐานะที่ผมเป็นแอดมินนะฮะผมก็เลยเอาเงินส่วนตัวของผม ลงทุนไปประมาณ 6,000 บาท นี่คือเงินเก็บของผมนะฮะตำแหน่งที่ต่ำที่สุดเพื่อจะได้ไปเรียนรู้ในงานตรงนั้น ผมก็เลยไปให้มัน 6,000 บาทแล้วคราวนี้ผมก็ได้ไปเรียนรู้ ว่ามันทำไงที่จริงแล้วมันไม่ได้โฆษณาอะไรฮะที่จริงแล้วมันได้หาเกต ก็คือลูกโซ่นั่นเองฮะ ลูกโซ่ที่คือจะหามาจากต่อตูดเรานะครับ ต่อตูดแบบว่า เฮ้ย ถ้าเรามีลูกโซ่เนี่ยครับรายได้เราจะเกิดขึ้นทันที เพราะว่าต้องหาคนมาเป็นลูกโซ่เพื่อเราจะได้มีเงิน จริงผมคิดว่าให้ไปขายของอะ ขายของผมขายไม่เป็นแน่นอนแล้วขายไม่ได้ด้วย แล้วเนี้ยผมที่จะให้ขายของเปล่าเลยมันให้ผมไปหาลูกโซ่มา เอ้าแต่ขายของถามขายไหมมันก็ขายฮะซื้อแล้วขายได้เนี่ยมันจะมีสินค้าให้เรามาตัวนึงจากเงินที่เราลงไปลงแต้มกับมันไว้ 30,000 บาทอะไรทำนองนี้ฮะแต่ผมลงไปแค่ 6,000 ผมได้สินค้ากลับมาแค่ชุดหนึ่ง ชุดนี้ถ้าผมขายได้ผมจะขายออกไป 9,000 ถ้าขายนี่คือว่าเงินส่วนตัวของเราต่างหากฮะดีฮะ 9,000 แต่ ส่วนใหญ่แล้วขายไม่ค่อยได้ฮะเพราะไม่ค่อยมีใครสินค้าไม่ค่อยมีความน่าเชื่อถือหนึ่งเลย แล้วคราวนี้ ผมก็เลยต้องมาหา guest คือ guest เนี่ยถ้าเราหาได้เนี่ยคือหนึ่งฮะเราต้องหา guest ให้ได้2คนนะครับเพราะว่ามันเพื่อจะมาต่อปีกซ้ายของเราถ้าเราหา guest ได้2คนเนี่ยเงินเดือนเราถึงจะเริ่มสตาร์ทนะฮะถ้าเราไม่หาเราก็ไม่ได้ ตอนนั้นผมก็ถาม อ๋อพี่เสร็จแล้วผมต้องหา guest ใช่ไหมครับผมน้องถ้าน้องหา guest ได้เนี่ยครับ น้อง จะเงินขึ้น มีเงินเข้ามาในบัญชีทันทีนะฮะ คือว่าแล้วหาเงินแล้วตอนนั้นมันไม่ได้บอกให้ผมหา guest นะตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกอะเปล่าเลยมันแค่บอกว่าให้ผมโพสต์ โปรโมทแต่ตอนนี้บอกให้ผมหาลูกโซ่แล้วหา guest นี่คือพูดให้ดูดีให้ดูเป็นภาษาอังกฤษอุ้ยดูดีนะแต่ไม่จริงไม่ใช่ก็คือลูกโซ่นั่นแหละครับ ให้ไปหามาแล้วทีนี้ผมบอกเฮ้ยพี่งานนี้ใครจะทำอ่ะผมจะไปหาได้เหรอพี่งานเนี้ยโอ้โหพี่มันต้องลงทุนนะ บอกว่าน้อง น้องอย่าไปพูดอย่างนั้น น้องต้องบอกว่า สนใจทำงานรายได้เสริมรายได้ดีไหมเนี่ยฮะก็อย่างที่เขาบอกกับผมเนี่ยฮะก็คือ ทำงานออนไลน์แค่โพสเนี่ยผมก็ต้องไปพูดอย่างนี้แบบโกหกเขาอ่ะแค่บอกว่าแค่โพสเว็บไซต์เอาเงี้ยผมก็ต้องไปพูดต่อคือว่าให้คุณมาทำงานกับผมแล้วผมก็จะได้มีลูกโซ่ไง เรื่องง่ายครับ หลอกลวง โกหกตอแหลครับผม ตรงนี้ก็คือว่า เราต้องไปหามาให้ได้นะฮะ ถ้าเราหามาไม่ได้ คือเงินเดือนเราไม่ได้แดกแน่ เราจะไม่มีเงินเดือน แต่ผมคิดว่าโอ้โห กูมาที่เนี่ยเพื่อจะมาศึกษากูไม่ได้มาเพื่อจะหลอกใคร และอีกอย่างอ่ะ มัน จะต้องโทรหาเราทุกวันนะฮะจะมีรุ่นพี่เราอ่ะที่งานบริษัทอ่ะจะเป็นหัวหน้าคอยคุมเราบอกว่าเฮ้ยน้องจะเข้าบริษัทวันไหนครับจะเข้าบริษัทตอนไหนฮะตอนนี้ต้องเข้านะเพราะว่าเราจะมาอบรมนั่นอบรมนี่ อบรมอะไรก็ไม่รู้ฮะแต่คือจะสอนวิธีโกหกเราทุกอย่างอ่ะ แล้ววันไหนเด็กมันเครียดนะฮะมันจะรู้เลยมันก็จะหาวิธีระบายฮะโดยการให้เด็กเต้นเปิดเพลงแดนให้เด็กเต้นฮะ และคลิปที่ท่านผู้ชมจะได้ชมต่อไปนี้ฮะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเต้น ไม่ใช่การเต้นดิคือว่าเป็นการที่ว่ามันเปิดเพลงให้เด็กนักเรียนเยาวชนที่นั่นเต้นออกมาคือจะระบายและแต่ในคลิปนั้นนะฮะมันจะมีเกี่ยวกับเด็กนักเรียนทั้งนั้นเลยฮะท่านผู้ชม มันจะเป็นนักเรียนทั้งนั้นเลยเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวดูได้ฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันให้เต้นเพื่ออะไรฮะเพราะผ่อนคลายแบบว่าเฮ้ยบ้าสนุกแบบดูเป็นคนสนุกสนานน่ะ แล้วคิดดูนักเรียนกี่คนน่ะ เขาบอกว่า ห้องนี้ห้ามถ่ายแต่ผมเสือกทะลึ่งไปถ่ายไม่ได้ผมก็เลยแอบถ่ายมา ว่าคลิปนี้มันจะเป็นลักษณะไงฮะเชิญชมครับ ครับผมก็อย่างที่เห็นกันนะฮะ ก็เพราะว่า ก็อย่างที่เห็นนะฮะเพราะว่าคลิปวิดีโอนี้ผมก็ใช้โทรศัพท์อัดมานะฮะเพราะว่ากล้องอาจจะเอียงหน่อยฮะเพราะว่าผมก็ปรับค่าไม่ค่อยเป็นด้วย มันก็อย่างที่เห็นนะจะมีพวกนักเรียนมาตรงมาเต้นเงี้ยระบายความสุขเปิดเพลงให้เด็กเต้นแล้วก็มามีกำลังใจทำงานต่อมีกำลังใจมาหลอกคนอื่นเขาเงี้ยหรอ ทุกคนก็คิดว่าถูกไหมฮะ คือถ้าเราต้องได้ลูกค้าคือเราต้องจะได้เงินคือเราต้องไปหลอกคนอื่นเขามายิ่งเราหลอกคนอื่นเขามาได้มากเท่าไหร่ฮะเงินเรายิ่งเพิ่มมากเท่านั้น นี่แหละครับคือการหลอกลวงของงานออนไลน์ที่ได้ทำ แล้วผมก็อยู่แต่งานนี้ได้ประมาณแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นผมอยู่แค่อาทิตย์เดียว ผมได้ศึกษาเขาก็ให้ลองให้โทรบอกเฮ้ยเนี่ยน้อง เต้ยน้องเต้ยน้องเต้ยลองโทรไปดิ ว่างานเนี้ย มันจะ น้องลองโทรไปถามเขาดิว่าน้องเขาสนใจอะไรไหมวันนั้นผมก็ลองโทรไปเลย แล้วป่างี้ผมแน่นอนฮะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ พอดีผมเป็น เจ้าหน้าที่ติดต่อจากบริษัทจุดๆๆนะฮะไม่ทราบว่าคุณเอฮะมีสนใจงานออนไลน์ที่คุณสมัครเข้ามาเนี่ยฮะคุณสนใจที่จะทำงานออนไลน์อยู่ไหมครับ เขาก็ตอบมาใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะขอเบอร์โทรศัพท์ส้นตีนแล้วเขาก็ขอมาฮะงั้นเดี๋ยวผมโทรกลับไปได้อีกทีนึงฮะอะไรประมาณนี้ แล้วผมโทรไปฮะแต่ผมเจ็บใจอยู่อย่างหนึ่งฮะคือว่า ไอ้คำพูดหนึ่งฮะก่อนที่ผมจะเข้าบริษัทนี้รู้ไหมผมเจอเพื่อนผมอะมันพูดว่าอะไร ตอนนั้นผมระหว่างที่ผมตัดสินใจอยู่อะ บอกเฮ้ยพี่ไอ้บอกเฮ้ยไอ้มอสเพื่อนที่ผมชวนผมเข้าไปชื่อไอ้มอสเฮ้ยไอ้มอสกูไม่มีเงินเลยว่ะที่ต้อง 30,000 เนี่ยกูจะเงินที่ไหนไปลงวะตอนนั้นผมกะจะลงตำแหน่งสูงสุดไง กูจะเงินที่ไหนไปลงวะเฮ้ยกูไม่มีเงินเลยบอกว่าเอางี้ดิมึงก็ไปหลอกแม่มึงก็ได้บอกว่าเฮ้ยเนี่ยมึงอะเตะโน้ตบุ๊กกูพังแล้วมึงก็จะเอาเงินมาใช้กู เนี่ยแล้วมึงก็เอาเงินเนี้ยมาลงทุน พี่คิดในใจเฮียไว้แม่งให้กูไปหลอกแม่กูอะกูทำไม่ได้หรอกสัสจริงๆแม่กูก็ทำงานเหนื่อยจะตายห่าแล้วให้กูไปหลอกแม่เขาเหรอ มึงถามเฮียกูเป็นมนุษย์อยู่หรือเปล่าถ้ากูไปหลอกแม่กูอะ แล้วสักแป๊บนึง บอกเฮ้ยมอสกูทำไม่ได้แน่นอนหลอกแม่ มันบอกว่าเอางี้ดิ บ้านมีโน้ตบุ๊กปะล่ะมีคอมพิวเตอร์ปะล่ะ โทรศัพท์อะขายดิ แล้วก็เงินมาลงทุนโอ้โห แม่งพูดตัดอนาคตกูทุกอย่างเลยไอ้เหี้ยโน้ตบุ๊กกูอะซื้อมาเท่าไหร่มึงเคยคิดหรือว่าไม่เคยหรอก คือว่ามันเป็นคนพาผมนำเข้ามาไงถ้าผมลงทะเบียนกับมันอะลงแต้มไป 30,000 บาทรับรองเงินเดือนมันอัพพุ่งกระฉูดแน่นอน เพื่ออะไรมันพูดเงี้ยโน้ตบุ๊กผมอะกว่าผมจะซื้อมาได้ผมเก็บเงินมันเท่าไหร่ โทรศัพท์ผมอะผมจะซื้อได้เท่าไหร่คอมพิวเตอร์อีกอะ เฮ้ยมึงมันพูดแบบไม่คิดถึงเราเลยอะว่า เอ้ยกูจะหามาได้นะมันเหนื่อยนะมึงให้กูมาขายปุ๊บให้เงินปุ๊บไปลงทะเบียนกับทางบริษัทมึงแล้วมึงจะได้เงินเดือนเงี้ย ไอ้เหี้ยมันเหี้ยมากเลยนะพูดตรงๆแบบหยาบๆคือเหี้ยมาก มึงทำไมพูดได้อย่างงี้วะคิดในใจนะ ผมไม่พูดหรอกพูดไปก็แค่นั้นแหละ เพราะว่าโอเคผมเข้าใจพวกผมเข้ามาผมโอเคมาศึกษาผมได้งั้นกูเงินส่วนตัวกูลงดีกว่า 6,000 บาทจัดไป ผมก็เลยเอา เนี่ยลงแล้วผมก็มาศึกษาเนี่ยงานแม่งเป็นอย่างเงี้ยแต่ผมเจ็บใจมากเลยว่าทำไมมันถึงพูดอย่างนี้แล้วคุณเชื่อไหม แล้วอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันจะมีการอบรมครั้งใหญ่ก็คือการมานำ คอร์สแบบว่าเอาเด็กมาฝึกอบรมอบรมทำงานออนไลน์อย่างเงี้ย และสัปดาห์หนึ่งอ่ะมีเด็กนักเรียนกี่ร้อยคนที่เข้าไปอ่ะเป็นเหยื่อทางบริษัทมันกี่คนต่อกี่คนต่อกี่คนต่อกี่คน เพราะว่าคิดว่าแค่ว่างานเนี้ยมันทำแค่โพสเว็บไซต์จริงๆแล้วไม่ใช่ไปทำธุรกิจขายตรงกับมันแล้วต้องเอาเงินไปลงทุนมัน ถามลงทุนขายตรงเนี้ยผิดไหมไม่ผิดครับ การลงทุนขายตรงไม่ผิดแน่นอนแต่การที่ว่าคุณหลอกมาตั้งแต่ต้นน่ะที่จะให้เขามาทำงานบริษัทเดียวคุณเพื่อจะมาขายตรงอ่ะคุณต้องหลอกเขามาก่อนถามแค่คุณหลอกเนี่ยคุณก็จันไรแล้ว มันผิดจรรยาบรรณมากกว่าผมมองนะถ้าแต่ตามผมมันผิดจรรยาบรรณแต่ละงานแต่ละงานเนี่ยจะต้องมีจรรยาบรรณของงานตัวเองแต่จรรยาบรรณเนี่ยผมไม่ได้เรื่อง คุณหลอกเขาเข้ามาเขาไม่ตั้งใจที่จะทำอะไรกับคุณหรอกแต่คุณหลอกเขาเข้ามา จริงป่ะคุณหลอกเขามาเพื่อจะมาทำเอาเงินเนี่ยมาลงทุนกับบริษัทของคุณน่ะ เรื่องง่ายคือหลอกแล้วคุณน่ะต้องไปหลอกคนอื่นเขาต่ออีกอะ เฮ้ยใครจะทำก็ทำนะเว้ยตรงผมทำไม่ลงหนึ่งอาทิตย์ต่อมาผมลาออกทันทีมันโทรมาตามผมวันนั้นผมกำลังนั่งรถไปหาแม่ฮัลโหล น้องเต้ยไปไหนน้องเต้ยจะมาครับเนี่ยบอกอ๋อพี่ผมวันนี้ผมไปไม่ได้ครับผมต้องไปช่วยแม่ขายของไปช่วยแม่ทำงานขายของ เออ น้องถ้าน้องไม่มานะน้องอยากให้ชีวิตน้องเป็นเหมือนเดิมเหรอ น้องอยากรวยไม่ใช่เหรอน้องอยากให้พ่อแม่สบายไม่ใช่เหรอเนี่ยมันจะความฝันที่ว่าผมทำงานเนี่ยเพื่ออะไรมันก็จะมาพูด ถ้าน้องอยากให้พ่อแม่สบายน้องก็ต้องมานะน้องต้องมาทำงานมาศึกษางาน เอ้าไอ้เหี้ยแล้วแม่กูอะแม่กูขายของอยู่นะเว้ยแม่งพูดไม่คิดแล้วแม่กูจะเหนื่อยหรือเปล่าแม่กูก็อายุ10 ขวบมั้งไอ้เหี้ยมึงพูดไปได้ไงแม่กูก็อายุเยอะแล้วอะต้องไปช่วยแม่ขายของถูกป่ะ กูลูกพ่อค้าแม่ค้าเว้ย แล้วมันจะมาดีได้ไงถูกป่ะ ก็คือไปช่วยพ่อแม่ขายของเวลาว่างอ่ะว่างกูไปอ่ะพี่แม่แล้วแม่กูเหนื่อยแล้วเว้ยแม่กูโตคนเดียวอ่ะมึงคิดป่ะว่าแม่กูจะเหนื่อยหรือเปล่าไม่คิดไม่ใช่แม่มึงนี่ถูกป่ะ ไม่ใช่แม่มันแต่เป็นแม่เราเราก็เลยต้อง ครับครับพี่ครับครับครับ ตลอดสายผมครับกับมันตลอดเพราะมันเป็นรุ่นพี่ที่งานแต่วางสายปุ๊บผมด่ามันคิดในใจไอ้เหี้ยจริงๆแล้วคราวเนี้ย ก็ปรึกษากับแม่บอกแม่ ทำไงดีหนู ลงทุนงานนี้ไปแล้วแม่บอกฮะ มึงลงไปเท่าไหร่เนี่ย บอก 6,000 บอกโอ้โห มึงนี่ทำแล้วไม่ปรึกษากูเลยนะ บอกแม่ก็หนูอยากรู้ไงมันเป็นยังไงแต่ตอนนี้หนูอยากได้เงินคืนอะ แล้วคิดดูความผมอยากได้เงินคืนอะ 6,000 บาท ถามเยอะไหมสำหรับนักศึกษาอย่างผมผมถือว่าเยอะนะนักศึกษาอย่างผมเนี่ย 6,000 แล้วแม่ผมจะไปคืนไงไม่ต้องห่วงครับแม่ผมเป็นแม่ค้าปากน่าจะรู้นะเป็นลักษณะยังไงปากของแม่ค้าแน่นอนแม่ผมบุกไปถึงบริษัทเลย ยังตอนแรกยังไม่บุกหรอกตอนแรกคุยในโทรศัพท์ถ้าแป๊บนึงบอกน้องจะมาเนี่ยบอกพี่ผมไม่ทำแล้วนะผมเลิกแล้วงานเนี้ยผมไม่เอาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไปหลอกคนอื่นเขา มันรู้ไหมมันตอบผมกลับมาว่ายังไง บอกว่าเย็ดแม่มึงทำหรือยัง มึงลองทำหรือยังมึงทำได้เท่าไหร่บอกพี่ผมทำไม่ได้หรอกงานที่พี่ให้ผมทำอะมันไปหลอกคนอื่นเขาบอกว่ามันหลอกตรงไหนวะ เอ้าไอ้เหี้ยมันก็ให้กูไปหลอกหาเกสมาไงมึงไม่น่าถามว่าหลอกยังไง พี่ อย่าพูดเลย งานนี้มาหลอกเขาจริงหลอกคนอื่นจริงๆพี่ก็บอกพี่ก็รู้อยู่บอกแล้วไงอะ หลอกมา แล้วมึงได้เงินหรือเปล่ามึงรวยหรือเปล่า บอกพี่ผมถ้าผมรวยทางเนี้ยนะผมไม่ขอรวยดีกว่าผมขออยู่ในสถานะเดิมๆของผมดีกว่าถ้ารวยแล้วไปหลอกคนอื่นเขามาอย่างเงี้ยความจันไรอ่ะ มันมากับความรวยอ่ะผมเอาไม่เอาครับพี่ แล้วมันก็ด่าว่าไอ้เหี้ยมึงพูดอย่างนี้เหรอไอ้สัตว์พรุ่งนี้มึงเข้ามาบริษัทเลยนะบอกได้พี่เดี๋ยวผมพาแม่ผมเข้าไปด้วยพี่เตรียมตัวแล้วกันบอกเออมึงเอาแม่มึงเข้ามาเลย ได้เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งนะพี่นะ วางสายไปปุ๊บแม่บอกไหนเอาโทรศัพท์มาดิแม่ผมก็โทรไปเลยบอกว่าฮัลโหลนี่ฉันแม่เต้ยนะ บอกว่าเออพูดว่าอะไรไหมบอกว่าไงครับคุณแม่ว่าไงครับคุณแม่ นี่คือว่า ผู้ชายฉันเนี่ยไปทำงานอย่างนี้ฉันไม่รู้นะถ้าฉันรู้ฉันไม่ให้มันไปทำหรอก มาบอกโอเคครับงั้น บอกว่าฉันไม่เอานะ คือว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจะเข้าไปเอาทางบริษัทฉันจะเข้าไปเอาเงินลูกชายฉันคืน บอกว่าโอเคครับคุณแม่ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณแม่ก็เอาน้องเต้ยมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาสินค้ามาด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำการคืนเงินให้นี่คือผมพูดแบบย่อๆนะคือผมจะทำการคืนเงินให้แต่ว่าถ้าผมขายสินค้าตอนนี้ได้ผมจะไม่ให้กำไรน้องเขานะครับคือว่ามันเอากำไรมาล่อผมไงบอกเฮ้ยได้กำไรเงินแต่ผมไม่สนใจตรงนั้นแล้ว บอกว่างั้นถ้าผมได้กำไรผมจะไม่ให้น้องเต้ยครับแม่บอกว่า ฉันไม่ต้องการกำไรฉันต้องการเงินลูกของฉันคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเอาของเข้าไปในบริษัทนะบอกโอเคครับคุณแม่โอเคคุณแม่นั่นก็เข้าไปบริษัทนะ เข้าไปบริษัทเลยแล้วเขาไปบอกว่าแม่ผมก็บอกว่าเข้าไปบริษัทแล้วก็พาขึ้นไปบริษัท ไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทแล้วกันก็ขึ้นไปสักแป๊บนึงก็มีมันแล้วแหละมันชื่อบิ๊ก มันชื่อบิ๊ก มันคุณเรียกเป็นพี่แหละผมไม่เรียกแม่งพี่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย อายุห่างกับผมแค่2 ปีเอง บอกว่า ไหนฮะตอนที่จะเงินคืนบอกงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะมันก็เอาหัวหน้ามันอะมาคุยมาลุมแล้วบอกคุณแม่ครับเนี่ยเงินที่งานที่ผมให้น้องเต้ยทำไม่ได้ไปหลอกคนอื่นนะฮะคือว่าเราแค่หาเกสมานะฮะหาลูกโซ่ แม่บอกว่าฉันไม่สนฉันต้องการเงินลูกฉันคืนฉันไม่ให้มันทำแล้วฉันจะให้มันตั้งใจเรียน ก็บอกมันก็จะพูดอย่างนั้นพูดลุมเล้าแบบพูดลุมเล้าไปลุมเล้ามาลุมเล้าไปลุมเล้ามาทำนองเนี้ยเพื่อจะไม่ให้เราออกจากบริษัทมันน่ะแล้วเพื่อจะให้เรามาหาเกสมาให้มันน่ะ แต่ผมอยู่ไม่ได้หรอกเพราะผมพูดหยาบมันไม่เยอะไอ้เหี้ยบิ๊กอะผมบอกเย็ดแม่อะไรผมก็มันด่าผมก็มาผมก็ด่ามันกลับไปเหมือนกันอะ ผมไม่ใช่ลูกแง่ที่จะให้ไปให้มันข่มอย่างเดียวใช่ปะ ก็ด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็มาถึงบริษัทเนี่ยก็บอกว่า งั้นเอางี้ดีกว่าครับคุณแม่เดี๋ยวผมจะติดต่อขอเรื่องไปทางบริษัทก็แล้วกันว่า เนี่ยนะว่างานเนี่ย ของสินค้าเนี่ยมันจะ คืนได้หรือเปล่าถ้าคืนได้เนี่ยรับรองคุณดรได้เงิน 6,000 บาทคืนเต็มแน่แต่ถ้าไม่เต็ม ผม อาจจะช่วยซื้อคำพูดน้องเขาไว้สัก 4,000 บาทเพราะตอนนั้นมันพูดไงบอกว่าจะเอาถ้าผมเอาของไปเนี่ยแล้วมันจะเอาเงินมาให้ผมเนี่ย 6,000 บาทแต่เราไปถึงจริงๆมันไม่ได้ให้มันให้คนมาพูดลุมเล้าไม่ให้ผมแล้วผมถามเอาไหนพี่แล้วไอพี่บิ๊กอ่ะมันบอกว่าไงฮะมันบอกว่าจะเอาเงินมาให้ผมแล้วก็จะเอาสินค้าคืนไปไม่ใช่หรอตามที่ตกลงกันไว้ในสายโทรศัพท์ถูกป่ะผมพูดถูกป่ะบอกก็ใช่แต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นอ๋อพี่ไม่มีสิทธิ์ได้ไงอ่ะบอกว่าน้องครับน้องอย่าไปบีบเขาบอกผมไม่ได้บีบนะพี่ มันเป็นคนพูดเองว่ามันจะ เอาเงินมาให้ผมเอง ถ้าเป็นอย่างนี้กันงั้นเดี๋ยวพี่จะขอซื้อคำพูดของน้องบิ๊กไว้ 4,000 บาท ถ้าทางบริษัทจะไม่ได้ให้เงินคืนนะเพราะว่าเงินเนี้ยมันเข้าปากช้างไปแล้วอะ เหมือนอ้อยเข้าปากช้างไปแล้วมันจะได้คืนไปล่ะ มันได้คืนยาก นี่ผมก็โอเคพี่ตกลงงั้นสินค้าผมยังไม่ให้แล้วกันแต่อาทิตย์หน้าผมจะมาใหม่บอกว่าอาทิตย์หน้าจะมาเอาเงินมา แบบว่าเอามาคืนอะแล้วแป๊บนึงหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปผมก็เดินไปที่บริษัทบอกตกลงเอาครับน้องเต้ยเดี๋ยวน้องเต้ยเอาสินค้ามาเลยนะเดี๋ยวพี่ให้คืน 4,000 บาทเพราะว่า 4,000 บาทเนี้ยตัวเนี้ยลูกค้าเขามาซื้อไว้แต่ทางบริษัทอ่ะเขาไม่ให้ เขาไม่เอาสินค้าคืนเพราะว่าตอนนี้มีคนมาซื้อติดต่อไว้ 4,000 บาท บอกฮะพี่สินค้านี้มันราคา 9,000 ไม่ใช่หรอบอกฮะเพราะว่านี่พี่ขายไปส่วนหนึ่งผมก็งงอะไรวะอ่ะแต่ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรได้คือ 4,000 บาทก็ยังดีดีกว่ายังไม่ได้ส้นตีนอะไรเลย เรียกง่ายผมลงทุนไป 6,000 บาทผมได้คืนมา 4,000 บาทเรียกง่ายค่าประสบการณ์ผมอะ 2,000 บาทค่าประสบการณ์ที่ผมมาบอกให้พวกคุณรู้ผ่าน YouTube ทางเนี้ย ผมลงทุนไป 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทเพื่อคุณได้ความรู้แล้วคุณจำไว้คุณอย่าไปทำงานนี้ แล้วผมก็ โอเคกลับไปที่บริษัทมันก็มองกันทั้งบริษัทนะฮะเพราะผมรู้มันรู้ไงมันคงรู้ว่าผมไปกวนตีนบริษัทมันเยอะ มันก็มองกันก็เดินเข้าไปโอเคเช็คสินค้าปบเอาเงินกลับมาให้ผม4 บาท 4,000 บาท อีก 2,000 บาทก็ปล่อยแม่งผมไม่เอาก็ได้วะถือว่าเป็นค่าประสบการณ์ก็แล้วกัน มันก็โอเคฮะได้เงินแล้วผมก็เลยคิดในใจว่าเฮ้ยเฮีย ถ้ามี แล้วสินค้ามันนะใช่ว่าจะดีนะท่านผู้ชม สินค้ามันอ่ะมันอดโอ้เกินจริงอ่ะอย่างที่ผมขายมาได้เนี่ยมันเป็นสินค้า ผลิตภัณฑ์ลดความอ้วนฮะผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน เนี่ยฮะมันเป็น ไงมันไม่มีรูปให้ดูด้วยฮะ เนี่ยสินค้าแต่ละอย่างของบริษัทพวกงานออนไลน์เนี่ยมันจะบริษัทโอ้อวดกันจริงแต่ถามการขายตรงสินค้าดีมีจริงไหมมันก็มีแต่ต้องดูด้วยฮะเพราะสินค้าเนี้ย แบบแล้วโฆษณาเวอร์มากเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวอย่าง มันจะเวอร์ทุกอย่างอะตั้งแต่มันพาผมเข้ามาสมัครแล้วเนี่ยอย่างป้ายลำโฆษณาทุกคนก็เห็นนะฮะเดี๋ยวดูฮะอย่างภาพนี้นะครับ ครับผมก็อย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ยอย่างเช่นภาพโฆษณาเนี่ยมันเป็นผมอ่านแล้วผมว่ามันเวอร์ฮะทำงานออนไลน์ 100% ไม่ขายไม่อบรม รายได้นะฮะ 5,000 ก็ถึง 20,000 บาทต่อเดือน ไม่ขายไม่อบรม มึงใช้ธุรกิจขายตรงป่ะ ไม่ขายไม่เท่าไหร่นะแต่ไม่อบรมเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าไปอบรมคุณจะรู้งานป่ะคุณจะรู้ป่ะว่าวิธีการทำงานมันเป็นยังไง ฮะเนี่ยแค่นี้มันก็เวอร์แล้ว ไม่ต้องขายไม่ต้องอบรมมึงบ้าหรือเปล่าถ้ามึงไม่อบรมดีมันจะไปทำมั่วๆหรอมันเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะ เนี่ยมันไม่อบรมอะไรเงี้ยมันไม่จริงฮะ มันต้องอย่างน้อยต้องอบรมเนี่ยอย่างพวกนี้มันโฆษณาเวอร์ครับเพราะมันใครจะเขียนอะไรก็เขียนได้ถูกป่ะคีย์บอร์ดมีนี่พิมพ์ไปดิอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ถูกป่ะ มันไม่จริงหรอกฮะอย่าไปเชื่อครับเนี่ยก็อย่างภาพนี้ก็เหมือนกันนะฮะเนี่ยมันแบบทำป้ายโฆษณาออกมาเพื่อจะล่อลวงว่าเฮ้ยว่าให้ไปซื้อเนี่ยว่าเฮ้ยเนี่ย แบบว่ามันจะทำแบบสวยงามมากเลยอ่ะแบบป้ายโฆษณาบอกเฮ้ยโหแม่ง แบบทำให้ดูน่าสนใจน่าทำเฮ้ยนั่นนักศึกษาที่สวยขนาดนี้ยังทำอ่ะเฮ้ยเราก็ลองทำดีกว่าอาจจะได้เงินจริงเว้ยแม่งเฮ้ยแล้ว มันทำแบบป้ายหลอกลวงมาเงี้ยสนใจติดต่อคุณสุริมาอะไรเงี้ยก็จะพูดกันฮะแล้วเพื่อว่าหลอกให้มาทำอ่ะ เนี่ยมันวิธีหลายหลอกหลายอย่างมากการโฆษณาตามเอากระดาษเนี่ยไปปริ้นแล้วไปแปะตามผนังตามมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ย แต่ตามนักศึกษาเงี้ยโอ้โหเป็นงานที่เหมาะสำหรับนักศึกษาที่จะโดนหลอกมากเลยครับ ครับผมก็ผมจะ พูดแค่นี้ก่อนเพราะว่างานออนไลน์เนี่ยมันโดนหลอกได้เยอะมากครับเนี่ยฮะนี่ก็คือคร่าวๆที่ผมไปเจอมาฮะแต่ผมขอแนะนำครับคุณอย่าไปทำงานนี้เลย คุณไปเจอตามอินเทอร์เน็ตแบบมันจะมาทักตามแชทเงี้ยผมก็เคยนะทักตามแชทว่าสนใจทำงานออนไลน์เป็นแอดมิน ดูแลเว็บไซต์อะไรก็มีนะฮะแบบโพสต์ต่างๆดูแลเป็นแอดมินแต่จริงไม่มีหรอกฮะ มันจะหลอกเราฮะแต่ตามแชทมันจะเด้งมาคุณไม่ต้องสนใจคุณกดปิดไปเลยหรือว่าด่าพ่อมันอะไรก็ได้ครับด่าพ่อมึงตายไอสัตว์อะไรก็ได้ฮะไอพวกนี้มันหลอกลวงทั้งนั้นแหละครับ เนี่ยก็ขอฝากทิ้งทวนหน่อยหนึ่งก็แล้วกันฮะงานนี้อย่าไปทำครับมันไม่ใช่งานดีแน่นอน มันไม่ได้งานง่ายหรอกไม่มีงานเลยครับที่ว่าจะได้มาง่ายๆได้สบายๆได้เงินเยอะไม่มีฮะต้องทำเหนื่อยกันทั้งนั้นแหละครับ ก็สิ่งที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับจุดประสงค์ของผมมันก็คือ ไม่อยากให้ทุกคนโดนหลอก ไม่อยากให้แฟนเพจของผมโดนหลอกแฟนเพจสมาคมคนกวนตีนของผมโดนหลอก ผมไม่รู้จะทำไงอ่ะผมไม่รู้จะบอกไงผมก็เลยอัดคลิปเนี่ยทำขึ้นมาอธิบายให้ทุกคนฟังก็เวลานี้ก็ครึ่งชั่วโมงได้แล้วเนี่ยคลิปเนี้ย ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อเนาะก็ผมขอฝากทิ้งทวนเลยไว้แล้วกันว่า อย่าทำนะย้ำมากเลยอย่าทำงานนี้ห้ามทำเด็ดขาดคุณอาจจะไม่เชื่อเฮ้ยมึงโม้หรือเปล่าไอ้ห่าจะหลอกจริงเหรอ มึงไปทำเองครับมึงไป ที่ไหนก็ได้ฮะงานนี้หาง่ายมากหาคนพ่อคนแม่ง่ายอ่ะไปลองทำเองครับแล้วคุณจะรู้ว่าที่ผมพูดจริงหรือเปล่า นะครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนช่วยผมตอนนี้ฮะทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้หน่อยไหมฮะ แชร์คลิปนี้แชร์ให้ทุกคนรู้เลยว่างานออนไลน์เนี่ยมันไม่จริงแน่นอนมันไม่ดีจริงแน่นอนนะฮะช่วยกันหน่อยนะฮะเพื่อประเทศชาติของเราเพราะว่าคนไทยเราจะโดนหลอกอีกเยอะฮะถ้าเราไม่ช่วยกันเป็นหูเป็นตาอย่างนี้นะฮะช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปเลยครับผม แชร์มาให้ไกลๆฮะผมพอดีผมก็ cast เกมปกตินะแต่วันนี้ผมไม่ไหวแล้วอ่ะมันยิ่งรู้สึกว่ายิ่งนับวันมันยิ่งเยอะขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันอ่ะผมก็เลยต้องรู้สึกว่าต้องทำบอกแล้วล่ะไม่งั้นมึงโง่โดนหลอกแดกกระตายแน่ฮะพอดีไม่ต้องทำส้นตีนเลยครับมาทำไงเฮี้ยเนี่ยฮะมาโดนหลอกมันไม่ใช่ฮะ ครับช่วยแชร์หน่อยฮะคลิปนี้กด Subscribe ที่ YouTube ได้ยิ่งดีฮะเพื่อจะได้รู้ว่าอะไรมีกันต่อไปฮะแต่ไงขอแนะนำฮะแชร์คลิปนี้ไปเลยฮะ แชร์ไปให้ไกลที่สุดแชร์ให้ทุกคนรู้แล้วว่างานออนไลน์มันหลอกลวงไงฮะ ก็ไม่มีจะพูดแล้วฮะ ก็ขอย้ำอีกครั้งสุดท้ายนะอย่าไปทำอย่าไปทำ นะครับอย่าไปทำเลยไม่ดีครับก็สวัสดีครับ